เดี๋ยวให้ปิ้นไปปีนตรงบันไดดูดีว่าได้ไหม ใช่แล้ว เขาบอกว่าให้ค่อยๆย่องเดินช้าๆ แค่เข้ามาก็ขำแล้ว อ่ะแม่แค่เข้ามาแม่ก็ขำแล้ว
เฮ้ยมันเวียนหัวรู้สึกเวียนหัวเลย
<laughs>
ต้องช้าๆอย่าเร็ว
เขาบอกให้ไปช้า
ต้องค่อยๆช้าๆต้องค่อยๆช้าๆเออวันนี้เดี๋ยวปรับทิศก่อน
ๆเนี่ย
ปรับทิศก่อนปรับทิศก่อน
ค่ะข้างหลังคนมา
เฮ้ย หลอกกันนี่ลองมาดูดิ
<laughs> มันตลกอ่ะ
มันเหมือนมันหลอก มันเหมือนมันหลอกประสาทสัมผัสเราอ่ะ
ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องช้าๆไม่ได้ไม่ได้ออกบันได
ปีนขึ้นบันไดนี้สิได้ไหม ต้องลองดู ดูดิ ได้ไหม
มันเหมือนแบบมันหลอกร่างกายเราอ่ะ
ใช่
เล็งลงมาดิ มันเหมือนมันหลอกร่างกายเราอ่ะ
เดินกับพ่อเนี่ย เดินกับพ่อเนี่ย
โอ๊ยก้าวไม่ได้ ให้ขึ้นไปโดย without your arm cross
หงายท้องดิ มันเหมือนแบบ มันเหมือนไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยอ่ะตรงเนี้ย
ไม่ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง
อ่า เออได้ด้วยอ่ะ
เด็กดูดิ
ตายแล้ว เราจะต้องเอียงให้ได้เท่าประตูอ่ะ เราต้องเอียงให้เท่าประตู
อ๋อไอ้นี่วันนั้นที่พ่อที่เปหัวเราะพ่อตรงเนี้ย
ใช่ ต้องเอียงเท่าเข้าขนานเท่ากระจกอ่ะ เอียงเท่าประตูอ่ะ เอียงเท่าประตู
ก็อย่างมีเรื่องนี้ดิเอออย่างปิ้นนั่นแหละอย่างปิ้นน่ะ
เอียงแบบเท่าประตูอ่ะ
เนี่ย เออ ขา อ้าวสแตน
บ้านนินจา สนุกดีถึงแม้จะเป็นระยะทางสั้นๆ อันนี้ภายในภายนอกบ้านนินจาที่เราเห็นมันก็จะเอียงอย่างนั้นนะ
ไปเดินขึ้นบันไดได้อะ
มีมีก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าที่ฝึก
ไม่ลองอีกทีนึงดิ
กลัวล้มไปตุ้ม ขาแข้งหัก